สวัสดีครับ วันนี้มีผานใหม่ค้างสต็อกมานำเสนอครับ มีทั้งหมด 4 พวงผาน 6 นะครับ ผาน6คูณ24 เหมาเนี่ย 4 พวงแสนเดียวนะครับ ถ้าใครจะแยกเนี่ยตัวละ 28,000นะครับ เริ่มตัวละ 28,000 มีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีแกนคัดท้ายมา ผานใหม่นะครับ ถ้าตัวไหนมีสปริงคัดท้ายมาแบบเนี้ย 29,000 ผาน6ใบ24 ช่วง 10 นิ้วครึ่ง ช่วง 10 นิ้วครึ่งนะครับ จะมีทั้ง รูสลัก 1.1 นิ้วแล้วก็ 7 หุนนะครับ ใส่รุ่น MU ได้ MU แล้วก็ L ได้นะครับ มีทั้งหมด 4 พวง มีแค่ 4 พวงนะครับ มีแค่ 4 พวง มีมาแค่นี้เลย เหล็กหนาๆนะครับ เหล็กหนาๆเลย บัวใหญ่เหล็กหนา น็อตใหญ่ มีมาแค่นี้นะครับ พ่อค้าท่านใดที่จะเอาไปทำกำไรต่อ เหมายกนะครับแสนเดียว ยังไงก็ฝากไว้ด้วย มีตัวนี้ตัวเดียวเป็นรูสลัก เล็กทั้งคู่เลย สำหรับใส่รุ่น L ฝากไว้ด้วยครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เหล็กหนาๆนะครับ นี่ เหมือนกันทุกตัวเลย มี2ตัวที่ ไม่มี สปริงคัดท้าย ไม่มีสปริงคัดท้ายนะครับ ก็ตัวละ 28,000 บาท ถ้าตัวไหนมีสปริงคัดท้ายตัวละ 29,000 นะครับ ราคานี้ไม่แพงเลยสำหรับ ผานใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นผานใหม่ทั้งหมดนะครับ แบรนด์เนี่ย ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์อะไร แต่ถ้าเคยเห็นแบรนด์อยู่นะ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน เนี่ย มองเห็นไหมแบรนด์ มันมาพร้อมกับโรตารี่นะครับ เป็นผานบ้านเรา เดี๋ยวผมดูก่อนนะแบรนด์อะไร กู้หลินนะครับ เป็นแบรนด์กู้หลิน นี่เลย มีทั้งหมดแค่4ตัว เหล็กหนานะครับ แข็งแรง ดูฮะ ความหนาของเหล็ก ใครหาไปใช้งานอยู่นะครับ ผมว่าราคาไม่แพงเลย ราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับ ผานชุดนี้ MU49 ได้ MU57 ได้ L50 ได้นะครับ ใครที่ชอบหนักๆ ตัวนี้เลย นี่ MU ก็จะรูนี้ L ก็จะรูนี้ นี่ อันนี้จะเป็นรูใหญ่ นี่รูเล็ก ก็จะนี้เป็น6หุน 1 นิ้ว 7 หุน 1.1 นิ้ว ช่วง 10 นิ้วครึ่ง นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ มีแค่4ตัวนะครับ สำหรับผาน6ใบ24 ช่วง 10 นิ้วครึ่ง มีแค่4ตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมมีมาแค่นี้เลย ไม่แพงนะครับ ราคาอย่างกับมือสองเลยนะครับ เป็นผานใหม่นะครับ ผานใหม่เลย ผานใหม่ค้างสต็อก ยังไงฝากกันไว้ด้วยครับผม